How many times have I fallen for you? Every promise you never deliver. How many times all the words that you said had me mixing the sweet with the bitter. But I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter. This time, as ready as I can be. This time, I'll be running free. I've been afraid to go out in the night just to follow my deepest desire. How many times did I call it a day, leaving all of my hopes in the fire?
อ้าว เช้ามานะคะ ห้องแมวเด็กก็จะเละๆค่ะ ต้องมาทำความสะอาด หนูหนู
You're shining your shoes, but hey, I got news, I ain't falling for all of that glitter.
ตอนเช้าเราก็ต้องเอาแพมเพิร์สมาใส่ให้น้องเวลกับน้องคานนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ชอบสเปรย์ค่ะ ถ้าใส่อันนี้แล้วก็หมดปัญหาเรื่องการสเปรย์ค่ะ อ่ะลูกมาใส่กางเกงค่ะ หนู หนูมาใส่แพมเพิร์สก่อนลูก มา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 ใส่แพมเพิร์สก่อนนะครับ
This time,
ค่ะ
as ready as I can be. This time, I'll be running free.
โอเค
Mm. My heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running and running. I'm not slowing down just yet.
วันนี้วันทิ้งขยะนะคะ ก่อน เก้าโมงจะต้องเอาขยะไปวางไว้ที่จุดทิ้งขยะค่ะ
How many times have I fallen for you? Every promise you never deliver. How many times all the words that you said had me mixing the sweet with the bitter? But I know what you're saying.
สิบโมงแล้วคุณครูสอนพิเศษของลิคุก็มาสอนให้ที่บ้านค่ะ ระหว่างนี้บีก็แวบมาทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาเช็คว่าประมูลได้อะไร แล้วก็ต้องสั่งของอะไร แล้วก็ตอบข้อความค่ะ ถ้าตอบข้อความช้านี่ขอให้รอนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปอ่านแล้ว บางทีบีจะลืมอะค่ะ ก็เลยต้องแบบรอให้ทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปอ่าน แล้วก็สั่งแล้วก็ตอบทีเดียวเลยค่ะ ทำอะไรลูก น้ำออกหมดยังอ่ะ โอ้โหน้ำหลุดออกหมดแล้วไหมลูก อันนี้ค่ะแบบว่าน้ำในสระมันสกปรกแล้วก็เลยต้องดูดออกให้หมดค่ะ น้ำไม่มีแล้วลูก
それが
ทำไมหนูจะบอกอะไรเป็นบ้านหนูเหรอ อ๋อ นี่ก็เป็นบ้านได้เนาะ
But hey, I got news, I ain't falling for all of that glitter.
ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำใหม่ค่ะ อันนี้ก็คือปิดเทอมยังอีกยาวไกลนะคะ ก็เตรียมไว้ให้เล่นกันต่อ คือเมื่อกี้คนล้างก็คือป๊าป่านะคะ แต่ว่าป๊าป่าเขาแบบขี้อายไม่ออกกล้องค่ะ อันนี้ได้ขู่เขาอยากจะทำค่ะ ขนมพิซซ่าเพิ่งซื้อมา อุปกรณ์ดูเยอะมากเลยอะลูก แล้วหนูจะทำได้ไหมอะครับ มันต้องเอาเข้าไมโครเวฟด้วยนะเนี่ย ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงอะเนี่ย หนูพอจะเข้าใจไหมครับ อ่านเข้าใจไหม ใช่ครับ เขาบอกว่า
これ何を入れるのだったら。
เนี่ย อันเนี้ย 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 <laughs> มาหมาไม่รู้ เอาอะไรมาใส่ล่ะครับ
ん
ใส่น้ำผสมกับแป้ง
じゃあ今日これ。
เอาโปเตโต้ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนผสม
入れて。
分かったよ。ね、待て待て待て。絶対いるから。
絶対なめんじゃねえぞ。俺がなめる。
そう、それそう。
โอเค หนูทำสวยๆ แล้วอันนี้เอาไปเข้าไมโครเวฟยี่สิบวินาทีลูก
おい、邪魔してるな。僕のことを邪魔してるな、お前のせいで。
ระหว่างที่พี่ๆเขาทำนี่นะ ก็เล่น Minecraft อยู่ค่ะ อันนี้คือโปเตโต้ที่ไป
うん、ベーコンの匂いだよ。
ไปไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วค่ะนี่โอเค เดี๋ยวเราทำซอสมะเขือเทศแล้วก็ไปทาบนพิซซ่าเลยลูก
もうできた。え？にこ作るのピザ。
ใช่ ทาซอสแล้วก็ใส่แฮมกับชีสลูก
指で混ぜる。
โอเค ได้เลยประมาณนี้แหละถูกต้อง แล้วเราก็เอาใส่บนหน้าพิซซ่าได้เลย
あならいっこ余るやん。
ก็ใส่แบบให้มันไม่ต้องเท่ากันก็ได้ แล้วก็ใส่ชีสเป็นก้อนๆกลมๆลูก ทีนี้เราเอาไปเข้าไมโครเวฟลูกหนึ่งนาที
ねえ。クソデカチーズ。
อ่าหนึ่งนาทีลูกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีใช่ อ่าหลังจากเอาเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้
トッピング。
หน้าตาดู
いいトッピング。
はい、ルーやって
ね
แปลก
あげる。
え、これ俺食べたら美味しくなさそう。これ美味しいのかな？はい、なんだ。
ๆ โอ้ นี่คือเอามา อืมหน้าตาเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ
美味しい？
พิซซ่า ขนมพิซซ่า และเทียบกับรูปที่เขาโฆษณาหน้ากล่อง
ディナーはこんぐらい。
เป็นไง รสชาติพิซซ่าไหมลูก เป็นไงคะลินะ อร่อยไหมคะ
I'm taking it step by step. I'm running and running. I'm not slowing down just yet. This time, as ready as I can be.
ช่วงนี้ป้าป่าเขางานยุ่งนะคะ ก็จะนั่งทำงานอย่างนี้ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยค่ะ
My heart is rising. I'm taking it step by step.
วันนี้เราจะไปคันใหญ่กันนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ เนี่ยดูค่ะ วิ่งมาแค่ หกพัน กว่ากิโลเองนะคะ รถประมาณ สอง ปีกว่า สาม ปี โอเค สิบสอง กิโลไปได้ ยี่สิบหก นาทีลูกไป แวะทิ้งลังก่อนนะคะเนี่ยพอดีเจอที่ทิ้งพอดี ตอนแรกว่าจะทิ้งแถวบ้าน เอาทิ้งก่อนเลย แต่ว่ามันเต็มแล้วว่ะ เราจะวางที่ไหนแล้วเนี่ย วางไว้ข้างล่างไหมลูก มันเอาเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ วางเรียงข้างล่างแล้วกันนะ เออ เอาวางดู เอาไปวางดูซะ
You're shining your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter this time. As ready as I can be.
ถึงแล้วค่ะ ที่อควาเรียมปลาน้ำจืดนะคะ อควาโตโต้กิฟุค่ะ เรามีตั๋วปีนะคะ เข้าได้ตลอดทั้งปี
ああ、どこだよ。
มาถึงก็มาดูน้องเต่าก่อนเลยค่ะ ตอนนี้มันก็ร้อนมากเลยนะ น้องเต่าทนไหวไหมลูก
Shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter this time. As ready as I can be this time. I'll be running free, 'cause my heart is rising.
อันตอนนี้อยู่ในลิฟต์กันนะคะ ลิฟต์เขาจะทำให้มืดๆเป็นอารมณ์แบบยังไงล่ะ ป่าเหรอ
I'm not slowing down just yet. This time, as ready as I can be. This time, I'll be running free.
ในนี้จะมีน้องนากอยู่สองตัวค่ะ เป็นตัวเด่นของที่นี่นะคะ
My heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running.
อันเนี้ยค่ะคือความหนาของกระจกนะคะเนี่ย ที่เราเห็นเป็นกระจกนี่คือหนามากเลย วันนี้วันจันทร์นะคะ ก็เลยไม่มีคนเลยค่ะ ดูอย่างสบายเลย ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่านะคะ คนนี้คือน้องซาลาแมนเดอร์ยักษ์ค่ะ แต่ว่าวันนี้เขาไม่โผล่หน้าให้เห็นนะคะ เขาแบบหลบหน้าอยู่ในนั้น
And you're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter this time. As ready as I can be this time. I'll be running free. I've been afraid to go out in the night. Just
เนื่องจากตรงนี้นะคะ มันอยู่ติดกับแม่น้ำคิโซกาวะค่ะ ก็เลยเป็นพิพิธภัณฑ์น้ำจืดนะคะ ซึ่งปลาในน้ำจืดก็จะออกแนวแบบสีไม่ค่อยสวยเหมือนปลาทะเลอะค่ะ
この人、
ถึงเมืองไทยแล้วค่ะ มีภาษาไทยนะคะ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ
This time I'll be running free, 'cause my heart is rising. I'm taking
ขนมคุ้นๆไหมคะ อยากจะแบบเออเปิดตู้เอากลับบ้านได้ไหม นี่ค่ะ ตู้เขาจัดเป็นเหมือนกับว่าเป็นตู้ที่เมืองไทยค่ะ
This time I'll be running free. Mm. My heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running and running. I'm not slowing down just yet.
ที่อควาเรียมแห่งนี้นะคะ เป็นที่ที่บ้านเราเนี่ยมากันบ่อยมากๆเลยค่ะ คือแบบไม่รู้จะไปไหนก็โอเคไปดูปลา คือมาจนจำได้หมดแล้วค่ะว่าเออปลาอะไรอยู่ตรงไหน แล้วเลโอเขาก็ชอบแบบดูชื่อปลาก็จำชื่อปลาไปค่ะ
Times all the words that you said had me mixing the sweet with the bitter. But I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter this time.
โซนปลาอเมซอนนี่จะเป็นโซนที่บีชอบที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามีปลาที่แบบดูหน้าตาน่าสนใจมากๆค่ะ
I've been afraid to go out in the night just to follow my deepest desire. How many times did I call it a day, leaving all of my hopes in the fire? I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news.
普通だよ。
อันนี้คือตู้หยอดอาหารปลานะคะ ร้อยเยนได้เท่านี้ค่ะ ก็แบ่งกันให้อาหารค่ะ
Ready as I can be this time. I'll be running free, 'cause my heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running and
やつしかダメママ。
ก็ได้เนี่ย
ごひゃくえんのやつ買って。
นี่ตัวที่มาม่าชอบโอซังโจ น่ารักจังเลย เฮ้ย ขายแพงไปเปล่าอ่ะมาม่าว่ามันน่าจะถูกนะ เนี่ยมันมาจากเมืองไทยหรือเปล่า
あ、タイってないよ。
ママ、これ欲しい。
I'll be running free.
เดี๋ยวเราจะกินข้าวที่ร้านอาหารของอควาเรียมเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันร้อนไม่ใช่อะไร ข้างนอกมันมีร้านนะคะ แต่มันอยากนั่งในห้องแอร์
My heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running and running. I'm not slowing down just yet.
はい、じゃあます。
ของนี่นะก็เหมือนเดิมค่ะ ข้าวคาเลสำหรับเด็ก
やべべ。そうから長く。
ส่วนเลโอค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อุด้ง ร้านไหนร้านไหนก็อุด้งนะคะ ลิคุก็อุด้งอีกคนนึงค่ะ บ้านนี้เลี้ยงง่ายค่ะ ไปไหนก็กินแต่อุด้ง แล้วก็โปเตโต้นะคะ ขาดไม่ได้ ทุกร้านต้องซื้อ
The sweet with the bitter. But I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver.
ส่วนของบีก็เหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็คือทงคัตสึค่ะ
As ready as I can be this time. I'll be running free.
ร้านประมาณนี้นะคะ คือเหมือนกับเป็นศูนย์อาหารนะคะ พอกินเสร็จแล้วเราก็จะต้องเก็บจานเองนะคะ แล้วก็เอาผ้าเช็ดโต๊ะมาเช็ดด้วยค่ะ
Call it a day, leaving all of my hopes in the fire. I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news, I ain't
ก่อนกลับค่ะ แวะมาซื้อข้าวหน้าปลาไหลให้ป้าป่านะคะ คือช่วงเนี้ยป้าป่าเขาจะเป็นกินแต่คุณข้าวหน้าปลาไหลค่ะ เมื่อวานก็กิน วันนี้ก็จะกินอีก
free. 'Cause my heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running and running. I'm not slowing down just yet. This time.
อันนี้เป็นของเล่นหรือเปล่านะคะ ที่ซื้อมาจากอควาเรียม อ๋อ มันคืออะไรลูก เราต้องทุบหินดินทรายออกมาให้เจอหินอย่างนี้ใช่ไหม อืม ก็คือเลโอเขาเป็นคนชอบหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
いい、開けて。
โอเค แกะเลยลูกแกะ เนื่องจากมันเป็นเหมือนแบบก้อนดินก้อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยให้มาเล่นข้างนอก
見て。
ไม่งั้นเดี๋ยวบ้านเปื้อนนะคะ
ほら、種類。ほら、
ไหนลูก
種類がある。
ไหนนี่กูได้เหรอไหนของลิคุขอดูหน่อย
いい、すごいや。
ลิคุมาขอดูหน่อย
はい。
リコ原石だよ。
คืออะไรนะลูก
原石ってどこ？
อ๋อ ได้จะให้หินแบบนี้เหรออื
原石こういう感じの形とか、これもげ、
ม
これも原石だよ。
これどれ？
何これ
レオ原石じゃん。
これ
これ原、原石。
หนูมันใช่เหรอลูก เขาทำอย่างนี้เหรอ แล้วมันแล้วมันจะออกมาเหรอลูก
そうだよ。そうだよ。こうやってやるんだよ。
เฮ้ย มันดูมันมันดูยากอ่ะ
こうやってやれば。
เนี่ยค่ะ พอเอามาล้างน้ำเสร็จนะคะ หินก็หายไปเลยค่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้
今のせいだ。
หายไปกับหินที่บ้านค่ะ อันไหนลูกที่หนูได้มาใหม่
これ
เมื่อกี้ อ๋อ อันนี้เหรอ อื้อหือ พูดตรงๆมะหมาดูยังไงก็หิน
リクとレオナ
อ๋อ อันนี้เป็นหินที่เลโอเขาสะสมนะคะ
入ってる。
คือเขาเป็นคนสะสมหิน อันนี้ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยฮะ
これ、これなんかリクとレオ、リク、リクとレオ。
อ๋อ มีของนิคุด้วยเหรอ อ๋อ ครับ น้องแฮร์รี่มาอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องแฮร์รี่จะไม่อยู่แล้วเนาะ แฮร์รี่น่ารักอ่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จันเน
Deepest desire. How many times did I call it a day, leaving all of my hopes in the fire? I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news.